สวัสดีครับ ชาวครอบครัวสี่ห้าโอเวอร์ทุกๆคนครับ วันนี้ผมมีฟุตบอลมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ วันนี้ขอไปฟุตบอลฮอลแลนด์ครับผม ทีมยึดพื้นที่เลื่อนชั้น พร้อมแย่งแชมป์เตะเวลาตีสามครับผม คู่ระหว่าง เอ็น เอ ซี เบด้าทีมอันดับสาม เจอเฮลมอนสปอร์ตทีมอันดับสิบสอง สิบสอง มาเริ่มต้นกันเลยครับ เจ้าบ้านเตะไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบเจ็ด เสมอ ห้า แพ้ ห้า ได้ ห้าสิบหก คะแนน ส่วนหลังบ้านเตะไป ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ เจ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบเอ็ด ได้คะแนน สามสิบ คะแนน ทีนี้ผมมาดูสถิติเวลาเจ้าบ้านเล่นในบ้านนะครับ เล่นไปทั้งหมด สิบสาม นัด ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง แพ้ไป สาม กดประตูไป ยี่สิบเก้า เสียไป สิบสอง ลูก ซึ่งเจ้าบ้านบ่งบอกเลยว่ามีเกมลุกที่ดุดันมากๆนะครับ และช่วงนี้ฟอร์มเจ้าบ้านโหดอย่างต่อเนื่องครับ ส่วนหลังบ้านออกนอกบ้านทั้งหมด สิบสาม นัดครับ ชนะ สอง เสมอ เจ็ด แพ้ไป สี่ กดประตูไป สิบเจ็ด ลูก เสีย ยี่สิบเอ็ด ลูก เวลาเฮลมอนสปอร์ต เวลาออกไปเยือนเนี่ยค่าเฉลี่ยเสียประตูใช้ได้เลยนะครับ ส่วนสถิติที่พบเจอกันไปทั้งหมด เจ็ด นัด การันตีมีทั้งหมด สอง ประตูเนี่ย มีอยู่ สี่ นัด และ สาม นัดที่เหลือเนี่ยจบด้วยสกอร์ไม่ขาดนะครับ แต่วันนี้เจ้าบ้านจำเป็นต้องเอา สาม แต้มเท่านั้นครับ แต่ราคาวันนี้เปิดมาให้เจ้าบ้านต่อลูกครึ่งครับผม จ่ายน้ำล้น จ่ายให้หลังบ้าน ศูนย์จุดแปดศูนย์ ส่วนสูงเปิดมา สาม ลูกควบครับ จ่ายสูง ศูนย์จุดแปดเก้า จ่ายต่ำ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ส่วนราคาพูให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดสามห้า ให้เสมอ สี่จุดแปด และให้หลังบ้านชนะ ห้าจุดเก้า และตอนนี้ราคาปัจจุบันนะครับ ให้เจ้าบ้านต่อลูกครึ่งเหมือนเดิมครับ จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด ให้ลองจ่ายน้ำล้นครับผม ส่วนราคาสูงก็คงที่ สาม ลูกควบเหมือนเดิมครับ จ่ายสูงน้ำล้น จ่ายต่ำ ศูนย์จุดแปดหก และราคาพูให้เจ้าบ้านขยับลงมา หนึ่งจุดสองแปด ครับ ให้เสมอ ห้าจุดสาม และให้หลังบ้านชนะ เจ็ดจุดห้า ซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้แล้วนะครับ เจ้าให้ความสำคัญกับเจ้าบ้านมากๆนะครับ ที่จะเก็บสามแต้มในบ้านให้ได้เพื่อลุ้นแชมป์ด้วย และเลื่อนชั้นด้วย แต่หลังบ้านเองก็หนีตายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคะแนนเนี่ยยังถือว่าไม่ปลอดภัยนะครับ แต่วันนี้พูลักษณะแบบนี้มองเจ้าบ้านนะ เพราะผมคิดว่าเจ้าบ้านมาเปิดเกมลุกบุกใส่หลังบ้านอย่างเต็มตัวแน่นอนครับ มันจำเป็นต้องเอาสามแต้มเหมือนกัน นัดนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอนครับ ส่วนราคาสูงวันนี้เปิดมาลูกควบลูกครึ่งครับผมจ่าย หนึ่งจุดแปดสอง ให้ลองน้ำล้นนะครับ ส่วนราคาผูส่วนราคาพูเสมอครึ่งแรก จ่ายมา สองจุดหกหนึ่ง ให้เจ้าบ้านชนะ หนึ่งจุดห้าแปด ให้หลังบ้านชนะ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ แต่ราคาแฮนดิแคปครึ่งแรกเนี่ยให้เจ้าบ้านต่อครึ่งลูกเลยนะครับ จ่าย หนึ่งจุดเจ็ดแปด น้ำแห้งๆเลย ให้ลองจ่าย หนึ่งจุดเก้าหก ส่วนหกนัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ยชนะ หก ไม่เสมอไม่แพ้เลยครับ กดไป สิบเจ็ด ลูก เสียไป หก ลูก เป็นฟอร์มที่ดุดันมากๆเลยนะครับ อยู่ในช่วงที่มั่นใจกันทั้งทีมอะ เบด้า ส่วนหลังบ้านเนี่ยหกนัดหลังสุดเนี่ยชนะแค่หนึ่งเอง เสมอสองแพ้ไปสามกดประตูได้เจ็ดเสียไปถึงสิบห้าลูก เกมรุกมีปัญหาเกมรับอย่างรั่วดูๆแล้วเนี่ย ซึ่งสถิติที่ผมไปดูค่าเฉลี่ยของสกอร์สูงเบด้าน่าติดอันดับสิบเอ็ดก็จริง คิดค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเลยนะครับ แต่วันนี้มันจำเป็นที่มันต้องเอานะเบด้าเนี่ย ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับ ผมคิดว่าเจ้าบ้านเปิดเกมบุกหนักๆกันมันอย่างแน่นอนครับผม เพราะว่าเจ้าบ้านเองจำเป็นต้องเอาแต้มเหมือนกัน และหลังบ้านมันก็จำเป็นเอาแต้มเหมือนกัน เกมเปิดแบบนี้จึงทำให้มีสกอร์เกิดขึ้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ไปสกอร์สูงครึ่งแรก เอ็น เอ ซี เบด้าครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับ ส่วนใครสนใจเข้ากลุ่ม VIP แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอท สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แล้วบอกว่ามาจากช่องเฮียหมาสกอร์สูงแรกนะครับ สุดท้ายนี้ให้ขอให้สมาชิกทุกๆคนโชคดีมีชัยครับผม สวัสดีครับ